ขอบพระคุณนะคะลุงอ๊อดนะคะคุณวิรัตจำปานินประธานจิตอาสาของอำเภอพุทธมณฑลของเรานะคะที่วันนี้ได้มาให้ความรู้กับทางอบต.ศาลายานะคะในเรื่องของน้ำหมักตรงนี้ ซึ่งมองแล้วคือมันเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ ทางเราก็คงจะต้อง มาลองทำกันดู เพื่อที่จะขยายตรงนี้ต่อไปแล้วก็ได้มอบให้กับชาวบ้านของเราได้ใช้กันต่อไปนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะพี่ออส
ยินดีครับยินดีครับแล้วเราคงได้พบกันนะครับสวัสดีครับ
เป็นจิตอาสาไปแล้วตอนนี้ จะไปเป็นภาคแล้ว
ครับ
เนี่ยไปฉีดเนี่ยต้องผสมอะไรไหมหรือว่าไปฉีด
ไม่ต้องเลยฮะก็ที่ผมบอกท่านนายกว่าใช้มากก็เปลือง คือตรงนี้มันเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นกลางไม่มีกรดอย่างที่ผมบอกนะที่เขาสอนกันเวลาเราดายหญ้ามาข้างถนนเนี่ยเป็นกองใหญ่ๆแล้วเอามาสุมๆกันเนี่ยเอานี้ราดแล้วไม่ต้องกลับกองมันเป็นดินไปง่ายกว่าใช้วิธีการปัก ผมไปวัดยานเวสกวันที่วัดยานเวสกวันเนี่ย ที่วัดเนี่ยเขากองใบไม้มา3 ปีแล้ว ตรงนั้นน่ะพื้นที่ตรงนั้นน่ะเสียดายมากเลยผมก็เลยเอาจุลินทรีย์ไปตอบโจทย์ เพราะอะไรเขาบอกถ้าใช้จุลินทรีย์ตัวอื่นมันต้องกลับกองไงอันนี้ไม่ต้องกลับกองเพียงว่าปักไม้ลงไปหน่อยนึงหรือขุดบ่อยิ่งเร็วนะถ้าเราขุดบ่อลงไปแล้วเทเศษอาหารลงไปเทใบไม้ลงไปราดจุลินทรีย์เนี่ยเราจะได้อะไรรู้ไหมไส้เดือน มหาศาลอยู่ในบ่อแล้วเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มไอ้ไส้เดือนกินเท่าไหร่ไม่หมดเพราะอะไร กินเพราะไส้เดือนมันกินแล้วมันก็เลื้อยไปที่อื่นมันก็เอาตรงนี้ไปตามโคนไปเรื่อยเลยมันทำให้ขยะไม่มีวันเต็ม เพราะเจ้าไส้เดือนนี่แหละ แต่ถ้าอยากจะได้เป็น ดินไปให้ประโยชน์ควรใส่ในถังอย่าให้ไส้เดือนกินไส้เดือนกินเปลืองมันกินหายไปเลย แล้วมันกินเก่งอะไรทั้งวันทั้งคืนมันไส้เดือนนะคนเลี้ยงไส้เดือนจะรู้ว่าเอาอะไรไปกองมันหมดเลยนะมันยุบไม่หมดเลยนะครับ อ่ะใครมีอะไรจะถามผมก็ จะเอา VO เนี่ยเป็นความรู้เนี่ย เป็นจุดที่ว่าแทนประชาชนเขาก็คงจะถามเหมือนท่านแหละคงจะถามว่า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้ไหมได้ถ้าใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะเป็นสีอะไร สีม่วง <laughs> มันดำเลยข้าวดำก็อาจจะดำนะแต่ผมยังไม่เคยทดลองดำทดลองสีม่วงไรซ์เบอร์รี่นะครับ อ่ะมีอะไรจะถามไหมครับไม่มีก็ลุงก็จะได้ ไปต่อถามตรงนี้ซะเลย นะ ถ้าไม่รู้ก็ เอางี้ก็ได้จดเบอร์โทรผมไว้นะแล้วก็ add ไลน์ท่านจะไปดูผลการทดลองในไลน์ผมซ้ำไปซ้ำมาทำไว้เยอะมาก 091 885 4991นะครับ 091 885 4991นะครับ ฟังลุงอ๊อดแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึก
อ่ะ
ได้ความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็เขาว่าจุลินทรีย์ตัวนี้
ครับ
น่าจะมีประโยชน์สำหรับพวก กำจัดขยะกำจัดกลิ่นพวกนี้นะครับช่วยย่อย
ครับ
ก็ต้องทดลองดูนะ
ครับ ท่านนายกว่าไงครับฟังลุงอ๊อดแล้วหลังจากไม่ได้ฟังแล้วพอฟังแล้วเป็นไงครับ
น่าจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆค่ะ อันนี้เราต้องลองกันดู
ครับ
ในสำนักงานเราก่อนนะคะ
ครับผมนี่ครับ
เพื่อให้เกิดประโยชน์
เราเจอ
เราจะได้มาแนะนำกับชาวบ้านได้ต่อไป
ครับเราเจอท่านนายกไฟแรงแล้วครับเนี่ยโอ้โหลุยเลยขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
นะดีครับ ค้างคาใจให้หมดผม ทดลองมาทุกรูปแบบแล้วอะ ตอนก่อนหน้านี้ผมบรรยายว่าอย่าใช้น้ำประปาที่มีคลอรีนนะตอนนี้ผมไม่พูดแล้วเพราะผมทดลองแล้วว่ามันตายบ้างจริงแต่มันก็เพิ่มขึ้นมาเร็วไม่ต้องไปอะไรมากคลอรีนทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาจะตายบางส่วนและเขาจะคุมขึ้นมา2 วันฝ้าขึ้นเร็วเลยผมทดลองจุลินทรีย์ในตุ่มของผมเนี่ยที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยที่ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยผมตักจุลินทรีย์แจกไปแล้วเหลือครึ่งถังผมเติมเท่าตัว2 วันใช้ได้เลยอาจจะใช่ไหมล่ะโอ้โหถ้าทำเป็นธุรกิจอย่างที่ประธาน SME จังหวัดนครปฐมแนะนำนะโอ้ คง มีรายได้ดีเลยแต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจตัวนี้ นะไม่งั้นลุงอ๊อดกลายเป็นคนที่ ไม่ใช่พ่อลูกพ่อหลวงแล้วนะเพราะนั้น มีหลายคนให้ผมจดสิทธิบัตร ท่านนายอำเภอห้ามไว้ ลุงอ๊อดถ้าไปจดต้องเป็นลูกน้องเขานะต่อไปบรรยาย <laughs> ก็เลยไม่จด แต่ว่าก็มีหลักฐานในวีโออะไรว่าเราเป็นคนคิดเราเป็นคนทำยินดีที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนเอาไปใช้ไม่ต้องระวังไม่ต้องอะไรไกลผมมีหลักฐานถึงไม่ได้จดสิทธิบัตรก็เหอะแต่ผมมีหลักฐานการทดลองใน YouTube มันเวลามันบอกว่าผมคิดมาก่อนและอุทิศส่วนตัวนี้ให้กับพ่อหลวงรัชกาลที่9ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ผมมาที่เนี่ยดินแดนแถวนี้ปลูกต้นไม้เยอะ เหมาะมากเลยแล้วต้นกล้วยไม่ต้องทิ้งแล้วนะเวลาผมไปบรรยายมันบอกใครตัดต้นกล้วยทิ้งยกมือเป็นแถวเลยต่อไปนี้ไม่ต้องนะใบไม้ไม่ต้องทิ้งขุดบ่อสักบ่อหนึ่งหาถังทั้งมาสักถังหนึ่งก็ได้อะไรก็ได้หั่นต้นกล้วยชิ้นเดียวเอาตัวนี้ราด ในต้นกล้วยมีฮอร์โมนพืชท่านก็รู้สารพัดเลยแล้วมันเป็นดินเร็วมาก หรือง่ายๆไม่ต้องอะไรมากหรอกเอาต้นกล้วยหั่นแล้วโปะไปที่โคนต้นกล้วยเอาตัวนี้ราดมันก็เป็นดินไปที่โคนต้นกล้วยเลย กล้วยก็งามเอางามเอาไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องรดน้ำมากมันทำให้ดินชุ่มชื้น ดินที่เกิดจาก พวกนี้มันทำให้ดินมีความชุ่มชื้นสูง เปลือกทุเรียนไม่ต้องทิ้งเลยนะฮะไอ้เวลาหน้าทุเรียนทีไหมฮะขนทุเรียนจะโอ้โหไอ้คนขนทุเรียนมาขายเป็นคันรถไอ้ตัวมันกลับไปมันกลับรถเปล่าแต่เปลือกทุเรียนเอาไว้ให้ท่านอบต.ตอนนี้เอามาเลยโพแทสเซียมสูงมากเลยเปลี่ยนเป็นดินเร็วมากเลยจะเปลือกเขียวๆกลายเป็นเปลือกสีน้ำตาลแล้วกลายเป็นเปลือกสีดำแล้วก็ยุ่ยกลายเป็นดินไปเลย แล้วเอาเศษอาหารเทมากับเปลือกทุเรียนเลยมันก็กลายเป็นอะไรไม่รู้เป็นดิน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้นะถ้าท่านใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไม่หมายถึงเข้าวัด วัดอะ
เออ
วัดอะไรที่ลุงอ๊อดไป
โอ้ย
เวลาใส่บาตรข้าวเยอะอะ
นี่ผู้ใหญ่เก่ งคลองโยงเราสุดยอด พอได้ความรู้ปั๊บตักบาตรเทโวโรหณะวัดมะเกลือท่านมุ่งไปเลยโอ้ทุกวันนี้ท่านบอกใช้เป็นปีก็ไม่หมด เออใช่ถูกต้องนะฮะเพราะนั้น
ให้แม่ไปขอ
เออ
ข้าวที่วัด
<laughs> โดยเฉพาะวันพระที่ข้าวเหลือแล้ว
แม่ชอบไปวัดอะให้แม่ไปขอข้าวพระ
ลุงอ๊อดไปบรรยายทั้ง7อำเภอเนี่ยไปที่วัดเป็นหลักวัดธรรมศาลาวัดวังน้ำเขียววัดทุ่งผักกูดวัดอะไรตรงนี้อะไรเนี่ย พระสงฆ์องค์พระเจ้าชอบมากเพราะอาตมาทิ้งข้าวเยอะมากเลยผมพูดถึงน้ำก้นบาตรพระคุณเจ้าอย่าทิ้งเพราะว่ากลายเป็นว่าพระพุทธศาสนาดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย ก็เลยมีอยู่วัดหนึ่ง วัดเกตหอมอ่ะที่เพลแล้วอ่ะพระ หอมเกตโทษที หลวงพ่อไม่ยอมฉันเพลทำไมไม่ฉันเพลอาตมาขอขวดหนึ่งเห็นไหม แต่ลืมบอกหลวงพ่อนะเขย่านะจะไปบอกใหม่แล้วไปตรวจเดี๋ยวผมจะต้องไปติดตามผลการดำเนินงานทั้ง7อำเภอก็มีคิววันที่22นี้ก็ วัดสักกระเทียม แล้วก็จะไปทั่วไป คือผลการทดลองอ่ะ หลังจากเนี้ยเราจะรู้ว่าปัญหาอะไรพอเราแก้ได้เราต้องย้อนกลับไปบอกเขา ปัญหาที่ผมเน้นที่มาวันนี้คือเขย่านะ เพื่ออะไรเพื่อให้มันเข้มข้นทุกอนู เมื่อท่านเทใส่ถังใส่ตุ่มแล้วคนนะเพื่ออะไรให้ผิวแล้วให้มันเข้มข้นเชื้ออื่นจะเข้าไม่ได้แล้วมันจะเข้มเข้มพอมันยึดพื้นที่เต็มอะไรก็ไม่กลัว เชื้ออะไรก็เข้าไม่ได้และก็จะกลายเป็นต้นแบบตลอดไปยันลูกยันหลานเราเลยและทำไมรู้ไหมทำเป็นจุลินทรีย์แห้งก็ได้นะเดี๋ยววันหลังจะมาสอน ถ้าทำเป็นจุลินทรีย์แห้งนะท่านก็จะส่งไปต่างจังหวัดได้ทางไปรษณีย์อะไรต่างๆแล้วก็เปิดขายเลยแล้วถ้าท่านทำได้เยอะเมื่อไหร่นะท่านนายกก็เปิดงานวันสิ่งแวดล้อมเลยเปิดงาน ผู้ที่มาร่วมงานจะได้รับจุลินทรีย์อัจฉริยะโอ้โหไม่ต้องใช้อะไรเลยต้นทุนมันเป็นศูนย์มันเกิดจากข้าววัดนั่นเอง <laughs> สมมุตินะแต่จริงๆข้าวที่ทิ้งสำนักงานผมว่าจะมีมั่งนะ เวลาเอาข้าวมากินหรือข้าวกล่อง เวลาข้าวกล่องที่เราจัดกิจกรรมกันอ่ะ มันต้องเหลือส่วนเนี้ย อีกส่วนหนึ่งทำปุ๋ยเป็นดินไปอีกส่วนหนึ่งนี้ผมเชื่อจุลินทรีย์เนี่ยมันต้องทวีคูณมหาศาลเตรียมถังไว้เถอะแล้วก็เตรียมก๊อกไว้ให้มันเป็นแท้งเลยแต่ที่สำคัญนะต้องคนมันมั่งแต่ถ้ามันอยู่ตัวอย่างผมว่าไม่ต้องเลยเปิดก๊อกใครมาก็เปิดก๊อกเอาไปใช้เอาไปใช้ไปลาดห้องน้ำมันจะมีปัญหาพอไปลาดห้องน้ำเนี่ยเทศบาลสิ่งแวดล้อมอ่ะไอ้รถเก็บขยะดูดซ่วมอ่ะจะไม่มีรายได้ตรงนี้ผมเป็นห่วง <laughs> มัน จะมีปัญหาเดี๋ยวจะไม่มีรายได้ตรงนี้
เราให้หมด
นะ ได้เลยฮะ
จะต้องอยู่ในร่ม
คำถามเนี้ย มีคนถามผมทดลองแล้วมันโดนแดดก็ได้โดนลำไรก็ได้ปิดก็ได้เปิดก็ได้ได้หมดทุกอย่างเพียงแต่ว่าช่วงแรกที่ท่านรับไปเนี่ยให้เขาสัมผัสอากาศ เมื่อเขาเข้มข้นเป็นเดือนหลายเดือนคุณปิดอย่างนี้อยู่เป็นปีๆเลย นะครับ นี่แล้ว ผมจะสอนวิธีการอีก เอาไว้วันหลังค่อยสอนมันเคล็ดลับมันเยอะ
จุลินทรีย์น้ำข้าวใช่ไหมคะชื่อ
ล่างตลาดเปิดทุกวัน
เรา
ตรงไหนปลาปอมเปิด
ตอนแรกอะไม่มีชื่อหรอก
อันนี้ยังไม่มี
ไม่มีชื่อเผอิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติท่านอุทานว่า
มันไม่ย่อยหมดแล้วเหรอ
มันเหมือนน้ำข้าวก็เลยเอาคำนั้นแหละจุลินทรีย์น้ำข้าวแต่ท่านอาจารย์ประภัสศรีใสท่านตั้งชื่อให้ว่าจุลินทรีย์จีเนียส หรือจุลินทรีย์อัจฉริยะ
เดี๋ยว
สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 5ตั้งว่าจุลินทรีย์มหัศจรรย์ แต่หลายชื่อเหลือเกิน
เดี๋ยวลุงอ๊อด
ฮะ
อบตเนี่ยจะอบรมเรื่องลดขยะเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญลุงอ๊อดมาเป็นวิทยากรเพิ่มเติมหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ครับนี่ถ้าวันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวให้ตอมทีโทรไปชวน
ค่ะ
เดี๋ยวทำหนังสือไป
ถ้าวัน นี่ถ้าวันนั้นนะ
เดี๋ยวหนูขอรายละเอียดอะไรไว้
ถ้าวันนั้นนะบอกว่าใครมารับการอบรมนะเอาน้ำซาวข้าวน้ำพวกนี้ติดมือโอ้โหคุณเอ๋ยสนุกเขาจะ หรือข้าวที่เหลือในบ้านอะไรเงี้ยให้เอาติดมือมาใส่ถุงมามันจะทำให้เขาเรียนรู้ได้เร็วขึ้นแล้วมันเป็นการตอบโจทย์ว่าเนี่ยโครงการขยะเปียกของเราเนี่ย
สักชั่วโมงหนึ่ง
ทำได้จริง
ขยะเปียกชั่วโมงหนึ่ง
อืม
จุลินทรีย์ชั่วโมงหนึ่งอบรมพร้อมกันไปเลย
อืม
เพราะมันบูรณาการกันได้อันเนี้ยจะทำให้ขยะ
ใช่ครับ
มันได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ
เปียกมันย่อยได้หมด
ใช่ฮะ ครับ
ก็เดี๋ยวเราลองในสำนักงานเราก่อนค่ะ
แล้ว
ทั้งห้องนงห้องน้
ใช่ห้องน้ำเหมาะกับร้านอาหารแล้วโดยเฉพาะถ้าเราเชิญเจ้าผู้ประกอบการน่ะตอนนั้นผมเป็นประธานเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีนผมเชิญผู้ประกอบการแต่ละคนเนี่ย ชอบมาก โดยเฉพาะกลับไปฉันจะไม่ทิ้งกุ้งแล้วไอ้เปลือกกุ้งที่กองไปบนเขามันคือไคโตซานสารเร่งรากเป็นดินอย่างคุณหนึ่งเจ้าของแพแม่น้ำแหละเพราะฉะนั้นถ้าเราเชิญผู้ประกอบการมาได้แล้วเราจะได้น้ำซาวข้าวน้ำข้าวที่เป็น ตุ่มๆที่เขาทิ้งทุกวันเลยนะ ร้านข้าวมันไก่ร้านอาหารต่างๆถ้าเขามีโอกาสได้รู้เหล่านี้เขาจะเป็นคนที่ช่วยโลกในเรื่องของขยะเปียกได้สูงเลยท่าน
ทำหนังสือเชิญ
ผู้ประกอบการเนี่ยทำหนังสือเชิญกลายเป็นว่า ถ้าเราเชิญเขาแล้วเราบอกว่าเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นดินเนี่ยเขาจะสนใจมากกว่าเปลี่ยนขยะเราทิ้งไปเขาจะได้ประโยชน์กลับทุกคนเนี่ยที่เวลาไปสัมภาษณ์เขาบอกที่บ้านเขาปลูกต้นไม้ทั้งนั้นน่ะแม้กระทั่งสยามสารยาแม้กระทั่งคุณหนึ่ง แพรสารยาเขาชอบเรื่องใบไม้เรื่องเศษอาหารที่กลับเป็นดินเพราะกลายเป็นปุ๋ยที่ก็ไม่ต้องซื้อ เขาไปใส่ส้มโอส้มโอเขางามลูกใหญ่เลยอะตัวนี้ครับ
สักเขาดินนา ที่สวนสัตว์เก่านะ สองครั้งแล้ว นั้นก็ได้นำความรู้ที่มีมาถ่ายทอดต่อ นี้ทางศูนย์ฝึกใหญ่นี่ทราบตลอด
นั่งนั่งนั่งเก้าอี้ให้เต็มก่อน
ขอบคุณนะคะ
เออจะได้สวย
ขอบคุณมากๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไม่เป็นไรนะ
นั่งได้ไม่ร้อน
<laughs> วันนี้นิมิตหมายดีฝนตกโอ้โหไม่ต้องรดน้ำครับผมมีเวลา ไม่งั้นผมใช้เวลารดน้ำเป็นชั่วโมงที่บ้านผม นะ ครึ่งถังผมเติมเท่าตัว2 วันใช้ได้เลยอาจจะจันไหมล่ะโอ้โหถ้าทำเป็นธุรกิจอย่างที่ประธาน SME จังหวัดนครปฐมแนะนำนะโอ้ คง มีรายได้ดีเลยแต่ผมไม่ได้ทำธุรกิจตรงนี้ นะไม่งั้นลุงอ๊อดกลายเป็นคนที่ ไม่ใช่พ่อลูกพ่อหลวงแล้วนะเพราะนั้น มีหลายคนให้ผมจดสิทธิบัตร ท่านนายอำเภอห้ามไว้ ลุงอ๊อดถ้าไปจดต้องเป็นลูกน้องเขานะต่อไปบรรยาย <laughs> ก็เลยไม่จด แต่ว่าก็มีหลักฐานในวีโออะไรว่าเราเป็นคนคิดเราเป็นคนทำยินดีที่จะถ่ายทอดให้ทุกคนเอาไปใช้ไม่ต้องระวังไม่ต้องอะไรไกลผมมีหลักฐานถึงไม่ได้จดสิทธิบัตรก็เหอะแต่ผมมีหลักฐานการทดลองใน YouTube มันเวลามันบอกว่าผมคิดมาก่อนและอุทิศส่วนตัวนี้ให้กับพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ผมมาที่เนี่ยดินแดนแถวนี้ปลูกต้นไม้เยอะ เหมาะมากเลยแล้วต้นกล้วยไม่ต้องทิ้งแล้วนะเวลาผมไปบรรยายผมบอกใครตัดต้นกล้วยทิ้งยกมือเป็นแถวเลยต่อไปนี้ไม่ต้องนะใบไม้ไม่ต้องทิ้งขุดบ่อสักบ่อหนึ่งหาถังทั้งมาสักถังหนึ่งก็ได้อะไรก็ได้หั่นต้นกล้วยชิ้นเดียวเอาตัวนี้ราด ในต้นกล้วยมีฮอร์โมนพืชท่านก็รู้สารพัดเลยแล้วมันเป็นดินเร็วมาก หรือง่ายๆไม่ต้องอะไรมากหรอกเอาต้นกล้วยหั่นแล้วโปะไปที่โคนต้นกล้วยเอาตัวนี้ราดมันก็เป็นดินไปที่โคนต้นกล้วยเลย กล้วยก็งามเอางามเอาไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องรดน้ำมากมันทำให้ดินชุ่มชื้น ดินที่เกิดจาก พวกนี้มันทำให้ดินมีความชุ่มชื้นสูง เปลือกทุเรียนไม่ต้องทิ้งเลยนะฮะไอ้เวลาหน้าทุเรียนทีไหมฮะขนทุเรียนก็โอ้โหไอ้คนขนทุเรียนมาขายเป็นคันรถไอ้ตัวมันกลับไปมันกลับรถเปล่าแต่เปลือกทุเรียนเอาไว้ให้ท่านอบต.ตอนนี้เอามาเลยโพแทสเซียมสูงมากเลยเปลี่ยนเป็นดินเร็วมากเลยจะเปลือกเขียวๆกลายเป็นเปลือกสีน้ำตาลแล้วกลายเป็นเปลือกสีดำแล้วก็ยุ่ยกลายเป็นดินไปเลย แล้วเอาเศษอาหารเทมากับเปลือกทุเรียนเลยมันก็กลายเป็นอะไรไม่รู้เป็นดิน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้นะถ้าท่านใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ไม่ถึงข้าววัด
โอ้ย
เวลา
นี่ผู้ใหญ่เก่งคลองโยงเราสุดยอด พอได้ความรู้ปั๊บตักบาตรเทโวโรหณะวัดมะเกลือท่านมุ่งไปเลยโอ้ทุกวันนี้ท่านบอกใช้เป็นปีก็ไม่หมด ใช่ถูกต้องนะฮะเพราะนั้น <laughs> โดยเฉพาะวันพระที่ข้าวเหลือแล้ว ลุงอ๊อดไปบรรยายทั้ง7อำเภอเนี่ยไปที่วัดเป็นหลักวัดธรรมศาลาวัดวังน้ำเขียววัดทุ่งผักกูดวัด อะไรตรงนี้อะไรเนี่ย พระสงฆ์องค์พระเจ้าชอบมากเพราะอาตมาทิ้งข้าวเยอะมากเลยผมพูดถึงน้ำก้นบาตรพระคุณเจ้าอย่าทิ้งเพราะว่ากลายเป็นว่าพระพุทธศาสนาดูแลสิ่งแวดล้อมด้วย ก็เลยมีอยู่วัดหนึ่ง วัดเกตหอมอ่ะที่เพลแล้วอ่ะพระ หอมเกตโทษที หลวงพ่อไม่ยอมฉันเพล ทำไมไม่ฉันเพลอาตมาขอขวดหนึ่งเห็นไหม แต่ลืมบอกหลวงพ่อนะเขย่านะแต่ไปบอกใหม่แล้วไปตรวจเดี๋ยวผมจะต้องไปติดตามผลการดำเนินงานทั้ง7อำเภอก็มีคิววันที่22นี้ก็ วัดสักกระเทียม แล้วก็จะไปทั่วไป คือผลการทดลองอ่ะ หลังจากเนี้ยเราจะรู้ว่าปัญหาอะไรพอเราแก้ได้เราต้องย้อนกลับไปบอกเขา ปัญหาที่ผมเน้นที่มาวันนี้คือเขย่านะ เพื่ออะไรเพื่อให้มันเข้มข้นทุกอนู เมื่อท่านเทใส่ถังใส่ตุ่มแล้วคนนะเพื่ออะไรให้ผิวแล้วให้มันเข้มข้นเชื้ออื่นจะเข้าไม่ได้แล้วมันจะเข้มเข้มพอมันยึดพื้นที่เต็มอะไรก็ไม่กลัว เชื้ออะไรก็เข้าไม่ได้และก็จะกลายเป็นต้นแบบตลอดไปยันลูกยันหลานเราเลยและทำไมรู้ไหมทำเป็นจุลินทรีย์แห้งก็ได้นะเดี๋ยววันหลังจะมาสอน ถ้าทำเป็นจุลินทรีย์แห้งนะท่านก็จะส่งไปต่างจังหวัดได้ทางไปรษณีย์อะไรต่างๆแล้วก็เปิดขายเลยแล้วถ้าท่านทำได้เยอะเมื่อไหร่นะท่านนายกก็เปิดงานวันสิ่งแวดล้อมเลยเปิดงาน ผู้ที่มาร่วมงานจะได้รับจุลินทรีย์อัจฉริยะโอ้โหไม่ต้องใช้อะไรเลยต้นทุนมันเป็นศูนย์มันเกิดจากข้าววัดนั่นเอง <laughs> สมมุตินะแต่จริงๆข้าวที่ทิ้งสำนักงานผมว่าจะมีมั่งนะ เวลาเอาข้าวมากินหรือข้าวกล่อง เวลาข้าวกล่องที่เราจัดกิจกรรมกันอ่ะ มันต้องเหลือส่วนเนี้ย อีกส่วนหนึ่งทำปุ๋ยเป็นดินไปอีกส่วนหนึ่งนี้ผมเชื่อจุลินทรีย์เนี่ยมันต้องทวีคูณมหาศาลเตรียมถังไว้เถอะแล้วก็เตรียมก๊อกไว้ให้มันเป็นแท้งเลยแต่ที่สำคัญนะต้องคนมันมั่งแต่ถ้ามันอยู่ตัวอย่างผมว่าไม่ต้องเลยเปิดก๊อกใครมาก็เปิดก๊อกเอาไปใช้เอาไปใช้ไปราดห้องน้ำมันจะมีปัญหาพอไปราดห้องน้ำเนี่ยเทศบาลสิ่งแวดล้อมอ่ะไอ้รถเก็บขยะดูดซ่วมอ่ะจะไม่มีรายได้ตรงนี้ผมเป็นห่วง <laughs> มัน จะมีปัญหา เดี๋ยวจะไม่มีรายได้ตรงนี้ ตัวเนี้ยพี่
ทีนี้น้ำกับข้าวก็ได้สองข้าวสุกที่เราเหลือๆเนี่ยเราก็เอาไปเลี้ยงมันได้
ข้าวก้นหม้อเนี่ยที่ชอบเอาน้ำไปแช่นี่แหละเนี่ยนั่นแหละอาหารของเขาแหละ
ถ้าข้าวบูดๆยังได้อยู่ใช่ไหม
ไม่ดีเพราะมีเชื้ออื่นแล้ว
อ๋อถ้าข้าวมันบูดนะมันจะไปกินจุลินทรีย์
แต่ข้าวบูดไม่มากใช้ได้
โอเค
ในกรณีเชื้อมันอยู่ตัวแล้วนะเชื้อมันแพ้ตรงนี้หมดละไม่ต้องกลัว
อืม
ข้าวเหนียวแห้งได้ไหมคะที่มันแห้งตักแห้ง
ได้ข้าวเหนียวได้ข้าวเหนียวแห้งก็ได้ข้าวเหนียวดีได้เลย
แช่ไปแช่มาจะเป็นกระแช่ขึ้นมาทุกทีแล้ว
แช่
ขึ้นพร้อมกันในขณะเดียวกันตักตรงนี้ใส่ตรงนี้ ทำให้ขยะกลายเป็นของหอมและไม่เน่าแต่ย่อยสลาย ตัวนี้มันจะไปจอบโจทย์แล้วท่านนายกกำลังรณรงค์ให้ทุกภาคส่วนเนี่ยในการขุดหลุมลงไปในการวางถังถ้าครอบครัวไหนเยอะก็ขุดให้ลึกๆหน่อยมันจะได้ไม่ขึ้นมาและเอาตัวนี้ลาดตามกลิ่นมันจะไม่ตามแมลงวันจะไม่มีและหนอนจะไม่มาไต่โยเยให้เรามันจะไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อถังอะไรมากมายด้วยถังสีหรือว่าถังที่เรามีอยู่ถังบ้านเดลมิดใช้ได้หมดบ้านผมใช้อะไรรู้ไหมดีที่สุดผมใช้ห่วงยางรถยนต์ ยางยนต์ยางยนต์ยางยนต์เทขยะไป3ถังใหญ่ๆใบไม้ปิดลาดอยู่นี่สิ เปิดเดือนเดียวเปิดออกมาเฮ้ยเป็นดินหมดแล้วล้อยางรถยนต์แล้วมีตัวหนึ่งถังน้ำแข็งเห็นไหมที่เขาใส่ตามงานมันพังมันเสียมันรั่วถังน้ำแข็งนี้ก็ใส่เศษอาหารลงไปเยอะๆใบไม้เจอตัวนี้ก็กลายเป็นดินในถังน้ำแข็งขุดดินลงไปก็ได้ถังฟั่งลงไปก็ได้แล้วมีอีกสูตรหนึ่งสำหรับสูตรการเปลี่ยน เศษอาหารจำนวนมากให้กลายเป็นดินโดยใช้วิธีการฟั่งถังไม่ได้ขุดดินสมมติว่า มีถังหรือไม่สมมติว่าท่านมีถังอยู่ใบ ในครัวเรือนใส่เศษอาหารเต็มแล้วแต่เศษอาหารท่านไม่เหม็นเพราะเอาจุลินทรีย์ถังมาใส่มันเลยไปขยะที่หอมมันเยอะแล้วทำไงท่านก็เอาขยะนั้นเนี่ยไปใส่ถังใหญ่ถังหนึ่งที่วางอยู่นอกบ้านบนดินไม่ต้องขุดดินเลยนะ ใส่ลงไปมีเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปมีใบไม้ก็ใส่ลงไปมีก็ใส่ลงไปน่าจะได้สัก15ถังก็จะเต็มพอมันเต็มแล้วทำไมรู้ไหมปักไม้ตรงกลางลาดจุลินทรีย์ เดือนกว่ามันกลายเป็นดินทั้งถังเลย ไอ้ดินตัวนี้เอาไปใส่ต้นไม้งามเลยแต่ ถ้าเราไปร้านอาหารเรารอไม่ได้หรอกเดือนหนึ่งถังเนี่ยแค่10 วันท่านคว่ำไปบนพื้นดินเลย ขยะเป็นมากๆเนี่ยคว่ำลงไปเลย นับจากนั้นแค่10 วัน เปิดออกมาปั๊บมันเป็นกองดินเล็กๆไม่มีส่วนกินแล้วเอาถังนั้นไปใส่ต่อได้อีกซอได้อีก infinity สรุปว่าถังจำนวนมากแค่10 วัน